วันนี้แต่งหน้าด้วยแอปค่ะ ก็เลย แปลกตาเป็น สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญาอินทสารขอบคุณนะคะ สวัสดีแม่เขียนแก้วหานาม ใช่ค่ะแม่ ใจเข้าไปยังสนุกเลย <laughs> ยังสนุกทุกคนน่ารัก แล้วก็เก่งๆร้องอยู่เมืองพอบก็อยู่ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ก็เข้ามานะคะ สวัสดีน้องใหม่ หรือหรือว่า วันนี้วันเสาร์เนาะ ขอบคุณค่ะที่บอกได้เลยว่าใครกินอะไรอยากรู้จัง น้องนางได้ขนมปัง น้องนางอยู่สิงคโปร์ค่ะน้อง ขอบคุณคุณสมชายลีพรมถังขอบคุณค่ะ รู้สึกมีแรง แม่บัวผิวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บัวผิวขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ใจ สวัสดีค่ะ ป้ามาลัยสวัสดีค่ะ ก็คุยไป รอเพื่อนๆเนาะใครเฮงใครปังก็ยินดีด้วยเนาะ ใครมีคลิปเฮงคลิปปังๆเรา เราก็ยินดีด้วย เราก็ช่วยกันเนาะจับไม้จับแม่สุจีได้อะไรกินตอนเย็นเนาะแม่สุจี เสียยาวได้อะไรกินคะตอนเย็นได้กับข้าวขอให้มีความสุขนะคะ เข้ามาแวบๆใจก็ดีใจมากนะคะ โน ยังไม่ได้อะไรเลยหรอ เลิศ เป็นยังไงสิงคโปร์อากาศร้อนไหมฝนตกไหมคะ เหมียวเหมียว เหมียว พี่ไล่เหมียวแน่นี่ มาให้กำลังใจนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าแต่คลิปเนาะอะไรก็แล้วแต่ขอให้เฮงๆปังเครป ไอที่ชอบกินนะคะ ลูกชิ้นเครป อ่าถ้าเป็นงานกาชาดเขาก็จะมีไข่ปลาหมึก ตัวเอง กินน้องแมงก็มีคนตาอย่าถอดของแม่
เหยียบเอาเอง
ว้าย แล้วทำไมตัวเองไม่เสียบเอาผม คุณอุไรพรวาดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อนใจใจมันนี่มันนี่นะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ผมอยู่ปราจีนบุรีครับ โอเค ปราจีน เดี๋ยวแตะมือไว้ก่อน เดี๋ยวแตะมือไว้ก่อน เป็นน้องเนาะ <laughs> ใช้ตัวใช้ตัวเองแทนว่าพี่อยู่เรื่อยนะคะ อ่า เดี๋ยว ไปเยี่ยมบ้านเนาะแอลค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสกาย ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ เยี่ยมบ้าน สวัสดีค่ะ จับไม้จับมือกันเป็นเพื่อนกันเนาะ เราจะได้เปิดการมองเห็นไปกว้างๆ เอาละจ้า เปิดค่าการมองเห็นกว้างๆนะคะโฮง สวัสดีค่ะ คุณบัวผิวนะคะ ทักทาย แม่ตุ๋ยทักทายแม่บัวผิวนะคะ สวัสดีจ้าอลิสาคนหล่อ ก็คุยไปรอเพื่อนๆเนาะเนาะแม่เนาะ ขนตาวาวลองใช้ดูค่ะ <laughs> ตอนนี้มีแอปมาแอปเยอะมาก แต่ว่ามันไม่ มันไม่โดนใจ อันนึงที่มักจะติดไม้ติดมือมาจากงาน งานวัดงานกาชาดก็คือขนมสาลี่ ขนมสาลี่เนี่ยจะได้ แม่เขียนก็ สวัสดีค่ะ ป้ามาลัยสวัสดีค่ะ คุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่มีกับข้าวเลยค่ะ ดีจังเลยค่ะ จะได้ไปด้วง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แผงคำฮักขอบคุณค่ะ คุณสุกัญญาอินทสารขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ เอาง่วงเขาคอก่อน เชิญเลยค่ะ อะไรทานข้าวคะ กินกับขนมจีนเนาะชอบชอบค่ะ มีแกงเขียวหวาน น่ากินค่ะ ขนมปัง แม่ตุ๋ยชุติมาสวัสดี แกงเขียวหวานขนมจีนพี่ตุ้งสบายดีไหมสบายดีนะ เนาะ พูดก็ไม่ถูกพูดกับหน้ากับหลังค่ะ ขอบคุณ มาให้กำลังใจนะคะขอให้เฮงๆปังๆทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าแต่คลิปเนาะอะไรก็แล้วแต่ขอให้เฮงๆปังคอน้อยสวัสดีจ้ารักๆป้าขอน้อยนะจ้า คุณอาทิตย์นดาบทสวัสดีครับแม่ตุ้ย ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ นนทบุรี นนทบุรี ถ้าโซนโน้นใจเรียกกรุงเทพหมดเลยค่ะ แผงคำฮักขอบคุณค่ะคุณสุกัญญาอินทสารขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะ เอาง่วงเขาคอกอนเชิญเลยค่ะ แม่ตุยเราก็มาแล้วใช่ค่ะแม่ตุยชุติมามาแล้วค่ะ น้องอลิสาก็มาแล้วอะไรทานข้าวคะ แล้วค่อยไป แม่บัวผิวค่อยไปเดินงานวัดเนาะ เดินเผื่อด้วยนะคะ สถิตได้อะไรกินหรือยัง ได้กับข้าวเย็นหรือยังคะ น้องนางสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณสมชายลีพรมถังขอบคุณค่ะ รู้สึกมีแรงค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะได้ปิ้งปลาแห้งกับแจ่วสิบสิบเอ็ดดวงตาเนี่ยไม่เคยได้ <laughs> เคยได้สามสี่ดวงตาในปกติ พอมีเพื่อนๆของน้องเหมือนกันไป ปังๆเหมือนกับ อ่าแม่ตุ้ยนะคะแม่ บัวผิวอย่างเนี้ยป้าสุเนี่ย What do you want to eat อยากกินอะไรหรือยัง น่ะ แปลกๆเนาะขนตายาว แม่บ้านแม่บัวผิวมีงาน คุณอาทิตย์ทักทายนะคะ แม่บัวผิวก็ผ่านแล้วค่ะผ่านเมื่อต้นเดือนเนี้ย สวัสดีทุกๆคนจ้าสวัสดีนะคะคุณจะประสบความสำเร็จให้เฮงๆปังๆไปทุกสายอาชีพนะคะ คนไหนที่ยังไม่ผ่านก็ หกค่ะ กิษณกัน สวัสดีค่ะลูกสาวกิษณกัน เอามาเสียบตรงนี้เราแม่จะเหม็นเนี่ย ได้ชี